ค่ะบัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ ให้นักศึกษานั่งคุกเข่าประนมมือ นะท่านประธานเราจะได้เชิญท่านประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เวลาพูดนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ เห็นไหมผู้หญิงปะทะกันนะโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ตายเรียบเลย นะ อ่าประนมมือนะคะวันนี้ถึงเวลาอันสมควรนะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบเรียนเชิญค่ะ ขอเชิญนักศึกษาได้กล่าวบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หลังจากนั้นพวกเรานั่งพับเพียบมือประสานกันนะคะ
กราบนมัสการพระครูโสภณธรรมรังสี และท่านพระอาจารย์ มหาสุพจน์วรรณจิตโต และคณะวิทยากร วัดโยธาประสิทธิ์ ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง วันนี้นะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก ที่เรานักเรียน ปวชหนึ่งแผนกวิชาช่างยนต์ เราได้มาร่วมกัน นะครับ อบรม พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม คำว่าคุณธรรมจริยธรรมตัวนี้เราต้องมีการอบรมและพัฒนาอยู่เสมอ เพราะว่าทำไมครับบางครั้งจิตใจของเราครับ คือเป็นการพัฒนาจิตใจของเรา เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงมากมาย นะครับ เราต้องมีตัวยึดมั่น ที่เป็นประโยชน์สุขกับพวกเรา เราจะได้อยู่อย่างมีความสุข ยกตัวอย่างเช่นว่าเหตุการณ์ตอนนี้ใช่ไหมครับเนี่ยว่าทุกคนไม่มี คุณธรรม นะครับ ไม่มีคุณธรรม ก็เบียดเบียนคนอื่น นะครับ ต้องใช้อาวุธเข้า สู้กัน มันเข้าไปสู่ในโลกยุคล้านปีแล้วครับ เพราะงั้นเราพวกเราช่างยนต์ของเรา ปวชหนึ่งช่างยนต์ ให้พวกเรามาอบรม วันนี้ครับนำถึงพระพระอาจารย์